อยากกินนมสตรอเบอรี่ทำไมไม่บอกผมดี
อยากกินนมสตรอเบอรี่ เป็นไงคะ อาทิตย์นี้สนุกไหมคะ เจอกันศุกร์เสาร์อาทิตย์หน้านะคะ อย่าลืมนะคะ สนุกเหมือนเดิม กี่ทุ่มนะ
สองทุ่มครึ่งครับ
ตอนนี้เราเป็นศัตรูกันนะ มานั่งนี้ทำไม
อ๋อใช่
ไป
ผมไม่ได้ผมเป็นบริการด
จากละครเรื่องดังค่ะ จากศัตรูสู่หัวใจนะคะ ที่ได้นางเอกสาวอั้มพัชราภาค่ะ กลับมาเล่นละครให้กับทางช่องเจ็ดอีกครั้งหนึ่งนะคะ งานนี้ค่ะต้องบอกว่ามันมีฉากจี๊ดๆนะคะ จูบกันแบบนัวเนียนะคะ กับพระเอกนะ ก็งานนี้ค่ะเจ้าตัวเองนะคะ ก็มีการนะคะไปถามไฮโซพกด้วยนะคะ ขณะที่นั่งรับประทานอาหารอยู่ด้วยกันค่ะไฮโซพกนั้นจะตอบสาวอ้ำว่ายังไงนะคะ เราไปดูกันเลยค่ะ
ไม่ระบุละครนะเป็นยังไง
บอกว่าสนุกมากเลยครับ
สนุกมากเลยเหรอ
เออจูบมันเลยนะ
ดู จูบมาเลยนะ
จูบมันเลยนะ สนุกไหม
ก็อย่างที่เห็นนะคะ ก่อนจะตอบนะคะ ไฮโซพกค่ะ ก็มีการนำดอกกุหลาบนะคะ มาเสียบที่หูค่ะ แล้วก็บ่นว่ามีอาการเจ็บๆด้วยเหมือนกันนะคะ ก่อนที่จะตอบคำถามของสาวอ้ำค่ะ ว่าหลังจากที่ดูฉากจูบแบบดูดดื่มของเธอไปแล้วนะคะ ก็บอกว่าสนุกมากเลยนะครับ แหม แบบนี้เนี่ยกัดฟันพูดหรือเปล่านะ อ่ะ ก็เป็นโมเมนต์ที่น่ารักค่ะ ที่สาวอ้ำนะคะ ก็ถาม feedback นะคะ จากไฮโซพกนะคะ ซึ่งก็เป็นแฟนละครตัวยงของเธอด้วยนะคะค่ะ ก็เป็นโมเมนต์หนึ่งค่ะที่เกิดขึ้นค่ะ เธออัปเดตลงใน ไอ จี Story นะคะ ก็เอามาให้ดูกันค่ะ ก่อนจบคลิปนะคะ ก็อีกเช่นเคยค่ะ อย่าลืมค่ะ กดไลค์ กดแชร์นะคะ แล้วมาเจอกันใหม่ค่ะ ในคลิปหน้า
เปล่างี้จะแอบแบล <laughs> ไม่สำเร็จ
ไม่ระบุละครนะเป็นยังไง
บอกว่าสนุกมากเลยครับ
สนุกมากเลยเหรอ
เออจูบมันเลยนะ
ดู จูบมาเลยนะ
จูบมันเลยนะ สนุกไหม
<laughs>